สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เปิดศึกตะลุมบอน พลังประชารัฐ ประชาธิปัตย์ ปฏิบัติการสาดน้ำลายใส่หน้าประยุทธ์ ยิ่งวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคม ย่างสามขุมเข้ามาใกล้มากเพียงใด การสาดน้ำร้อน น้ำเย็นเข้าหากัน ระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคพลังประชารัฐ ก็ยิ่งมีความร้อนแรงและเย็นเยียบ ไม่ว่าจะบนเวทีปราศรัยพื้นที่เขต 1 ชุมพร หรือเขต 6 สงขลา อย่าได้แปลกใจถ้าจะมีการหยิบเอาประเด็นเรื่องการใช้อำนาจรัฐโดยการส่งกำลังพลกว่า 100 คนลงไปในพื้นที่โดยการกำชับเชิงข่มขู่กำลังพลว่าจะต้องเลือกเบอร์ใดอย่าแปลกใจหากมีการขยายปมเนื่องจากสินค้าอุปโภคบริโภคเกิดการขยับตัวชนิดที่เรียกว่าแพงทั้งแผ่นดินไม่ว่าเรื่องหมูหรือเรื่องไข่เป้าหมายใหญ่เน้นไปที่พรรคการเมืองใดคุมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุมกระทรวงพาณิชย์แม้ว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดจะเข้าลักษณะหยิกเล็บเจ็บเนื้อเนื่องจากไม่ว่ามองผ่านพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ล้วนอยู่ร่วมรัฐบาลเดียวกันสภาพการทางการเมืองในพื้นที่เขต 1 ชุมพรเมื่อประสานกับความร้อนแรงในการช่วงชิงคะแนนและความนิยมในพื้นที่เขต 6 สงขลาเหมือนกับเสือ2ตัวกำลังขย่ำกัดกันเป็นเสือจากพลังประชารัฐและประชาธิปัตย์โดยมี2รองนายกรัฐมนตรีผงาดประจันหน้าในเมื่อเป็นอาการกัดกันของเสือ2ตัวบนเวทีปราศัยที่แม้จะอยู่กันคนละมุมแต่ก็คึกคักด้วยกองเชียร์การกล่าวหาเพื่อด้อยค่าอีกฝ่ายจึงเป็นเรื่องธรรมดาดำเนินไปอย่างเป็นธรรมชาติของเสือประชาธิปัตย์ที่ถือเป็นเจ้าถิ่นธรรมชาติเสือพลังประชารัฐที่เข้าไปแย่งชิงคนที่ยืนมองอย่างพลเอกประยุทธ์ย่อมใจหายเป็นอาการใจหายที่ยากจะห้ามปรามได้แม้จะดำรงอยู่ในตำแหน่งนายกเมื่อเห็นสองนายกรัฐมนตรีตกอยู่ในอาการที่จะรุกเข้าไปห้ำหั่นกันอย่างดุเดือดรุนแรงปฏิบัติการทางการเมืองจึงไม่ต่างจากการสาดน้ำลายกระเซ็นแห่งน้ำลายอันมาจากความสามารถสุดยอดไม่ว่าของประชาธิปัตย์พลังประชารัฐย่อมกระเซ็นถึงเนื้อตัวพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาแน่นอน ปัญหาของแพงไหลรวมเป็นคนละเรื่องเดียวกันกับศึกเลือกตั้งซ่อมสส2เขตชุมพรสงขลามวยคู่เอกแทนที่จะเป็นพรรครัฐบาลกับฝ่ายค้านกลายเป็น2พรรครัฐบาลเปิดศึกตะลุมบอนกันด้วยวิวาทะเริ่มจากนายสัณหพจน์ สุขศรีเมืองสสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐออกมากล่าวโจมตีกลุ่มการเมืองเก่าแก่คุมกระทรวงหัวใจหลักเศรษฐกิจอย่างพาณิชย์และเกษตรว่าบริหารงานล้มเหลวทำให้ประชาชนต้องแบกรับภาระค่าครองชีพสูงขึ้นแต่กระทรวงที่รับผิดชอบกลับเสนอวิธีแก้ไขปัญหาปลายเหตุจัดโครงการเนื้อหมูราคาถูกไล่ตรวจฟาร์มสุกรทั้งที่อาจทราบข้อมูลโรคระบาดมากว่า2ปี ที่ผ่านมาพรรคพลังประชารัฐประนีประนอมให้โอกาสและความเชื่อมั่นในการบริหารกระทรวงหัวใจหลักของเศรษฐกิจประเทศกับกลุ่มพรรคการเมืองนี้แต่พบความล้มเหลวทางการบริหารไม่สามารถทำงานได้ตามเป้าหมายใช้กลไกเอื้อต่อนายทุนเช่นกรณีหมูแพงเกษตรกรรายย่อยไม่ได้รับประโยชน์เพราะขาดทุนจากโรคระบาดและค่าอาหารสัตว์จนต้องเลิกเลี้ยงโฆษกประชาธิปัตย์สวนหมัดทันควันว่าไม่อยากถามหามารยาททางการเมืองกับคนพูด นักการเมืองที่ดีต้องพูดเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างสร้างสรรค์ต้องมีวุฒิภาวะนักการเมืองที่พูดอย่าคิดว่าตัวเองวิเศษกว่าคนอื่นชาวบ้านมองออกเวลานี้ควรหยุดโจมตีกันทางการเมืองแล้วตั้งหน้าตั้งตาทำงานจะเกิดประโยชน์มากกว่านายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ระบุตรงๆว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับการเลือกตั้งซ่อมหรือไม่แม้จังหวะจะสอดรับกันก็ตามเพียงแต่แขวะกลับถึงบางพรรคที่ใช้อำนาจรัฐเข้ามาเอื้อประโยชน์ในการเลือกตั้งซ่อมทำลายความยุติธรรมความชอบธรรมและทำลายระบอบประชาธิปไตยในระยะยาวสองพรรครัฐบาลแลกหมัดไม่มีใครยอมใครหมดเวลาน้ำต้มผักก็ว่าหวานสถานการณ์เหมือนผัวเมียร่วมเตียงเคียงหมอนแต่พอเกิดเหตุข้าวของแพงรายได้ไม่พอรายจ่ายหัวหน้าครอบครัวเก่งใช้เงินแต่หาเงินเข้าบ้านไม่เป็นฝ่ายเมียก็เอาแต่เกียจคร้านแต่งหน้าแต่งตาสร้างภาพสวยหล่อไปวันๆเมื่อเจ้าหนี้มาเคาะประตูบ้านผัวเมียก็ทะเลาะตบตีโทษกันไปมารอเวลาแยกย้ายกันไปในที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ